แล้วเบอร์สอง double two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  เฮ้ย
Number two how are you
พิมพ์อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องขอโทษอภัยนะครับ
ไหนพิมพ์อะไร
เอาผมเลยพี่
พิมพ์ตรงไหนวะ อ๋อ
ข้อความอ่ะเราไปที่ทีม
เขาบอกว่าเขาพูดภาษาไทยไม่ได้
เอ้ยอ๋อเหรอ
You speak Thailand.
อ๋อ โอเค โอเค
เฮียมาอยู่แคนใครวะเนี่ย
ดูเลยเหรอ
อยู่แคนคนต่างชาติ
โอเคครับพี่ชาย น่าจะแคน
คนต่างชาติว่ะ
แคนเอ่อ อเมริกาหรือเปล่าวะ ตรงนี้
ใช่อเมริกา
Number two where you from?
โอ้เยอะเยอะเยอะ
อุ้ยอุ้ยมันเยอะผมแหลก อุ้ย
มีคนวะมีคนวะ
โอ้
เกม
เขาจะไม่ปิงเหรอเขามาเล่นไอเนี่ยเอเชีย
ไม่นะ พี่ว่าไม่ปิง
ไม่ปิงเหรอ
เพราะว่าเพราะว่าแคนนี้มันเอเอเชียหมดเลยนะ เป็นเป็น
เออไม่น่าปิงเนาะ
เป็นแคนผู้หญิงด้วยแคนเนี้ยโหพี่เข้ามาได้ไงวะ กดมั่วๆหรือเปล่า
เราเล็ดลอดมาได้อย่างไร
แต่เราเป็นผู้ชายอะ
เดี๋ยวเราก็เราต้องสปิกอังกฤษกับเขาให้ฟังให้รู้เรื่อง
ใช่ใช่ speak English <laughs>
<laughs>
พูดจริงพูดจริง เพราะว่าฮะ
ที่บอกเขาสอนสอนภาษาอเมริกาให้เลยบอกบอกให้เขาสอนภาษาอเมริกาให้หน่อย
Marked a location.
อเมริกาใช่ไหมบอกไงวะ
เอ้ย
อะไร you you can learn หรือเปล่าวะ คุณสามารถเรียน ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวคิดก่อน
ใช่แล้ว
แล้วสอนเขาคืนสอนภาษาไทยเขาคืนเฮ้ยครั้งหน้าแบบเราอาจจะได้สื่อสารกันถูกไง
อืมใช่ใช่ใช่
เราสอนเราเราสอนเขาเราเอ้ยเขาสอนเราเราสอนเขาง่ายๆเย่ชัวร์
แต่มันต้อง
you know
เราเราต้องใช้อะไรวะ Google แปลแปลสลิดก่อนแล้วค่อยค่อยมามามาบอกให้เขาสอนเรา
อ่ามันต้องสเลดก่อน
Google <laughs> Translate เป็นไงวะเนี่ย
ก็แบบก็แบบนั่นแหละ
<laughs>
พิมพ์อะไรผมไม่เอ้ยเอ้ย
ตกใจหมดเลย Nice nice
ตกใจหมดเลย
เอ้ยมัน
เอาพิมพ์อะไรก็ไม่รู้ว่ะ
ดูตรงไหนอะ
Nope.
Guy can take it อ๋อ take it เขาพูดอะไรวะ เขาพูดอะไรวะ
ก็พูดเลยวะ
อ๋อ
อะไรสักอย่างแหละ เขาบอกว่าให้พูดกับฉันหรือเปล่า
Okay.
ผมพูดไม่เป็นเหรอ
พี่ก็แปลไม่ค่อยได้อะ
เราพูดไม่เป็น
โอเคกายโอเค
โอเคไปก่อนโอเคไปก่อน
What mean อะไรวะ What mean of
เนี่ยเอ้ยผมอยากเล่นยูซี่เลยวะ ที่ปืนที่เบา
ยังไม่ได้บักได้บักหรอไม่ได้บัก
อยากพิมพ์ตอบนะ แต่มันตอบไม่เป็นน่ะ
แต่พี่ไม่เป็น
ตอบล่าเลย อ๋อแต่ว่าฟังกับผม
อย่างเบอร์สี่โคตรเบาอ่ะ
M E M A E N แปลว่าอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป คนมาเพื่อน อุ้ย
เออคนหรือบอท
บางนี้มีคนไหมนะเอ้ยเอ้ยมีรถมีรถ
อุ้ยโอเค เฮ้ยมีรถมานะ Watch out! เรามารถบนเขานะ
วิ่งลง
โอ้โห ยิงกันโคตรเท่
ยิงได้ ยิงได้
อุ้ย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 ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่โดนเฉย
ก็เยอะอยู่นะ
สี่ตัวนะพี่ระวังนะ โอ้โห
จะไม่รู้กูเข้าบ้านแล้ว
ผมโดนหัว เอาน็อก ตัวตัวหนึ่งบนเขาเห็นไหมพายุ
เอาเลยป่ะเพื่อน
เห็นแล้ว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 
ชุบเพื่อน อืม ถ้าผมมีรถนะ
ทีมแม่งไงซ่า
สโมกด้านหลัง
อุ้ย สูง
ยิงกันเสียดายปัญญาอยู่
โอเค วิ่งโล่งๆให้ยิงเลย
แล้วมันขึ้นเขาสองตัวนะ
โอเคโอเคเขาเขาเขาสูงด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ไปเจอแล้วเจอแล้ว
กดน็อกให้ไหม
จัดการเลย
น็อกน็อกน็อก
อีกตัวหนึ่งเจ็บพี่ ดันกับผมอยู่
สวย
สวย
อุ้ย
ไม่มีตัวหนึ่งเจ็บโคตรเจ็บ
หลังนะระวัง
โอ้ easy ball
Estaba la abuela telefisi
มีอีกเหรอ
Aina.
ตายตายตาย
อ่าอาจจะ ระวังระวัง
มีอยู่หรอ
มีมีมีบอทหรือเปล่าอ่ะ อืมกันเลยว่าคน
บอดบอด มีตัวบนเขา
ทำไมเสียงเขาเหมือนเด็กจังเลยวะ
น่าจะอายุประมาณสิบสองมั้ง
แต่รูปรูปรูปเขารูปเขาเหมือนเหมือนยี่สิบสี่อะไรแบบนี้
ถามเขาดิ
แรงนะแรงโพด
<laughs> ล้อเล่น
แรงนะ เขาเขาฟังว่าเขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องนี่เขาจะด่าพี่นะ
ผมพูดเล่นเฉยๆแซว
Number two, number two, how old are you?
Number two, number two I don't have girlfriend.
Huh? What do you say?
ฮะ
เป็นแฟนกันไหม
<laughs>
เป็น
เกิน
ไปไปเราจะไปล่ากัน
สิบสองผมบอกแล้วเป็นไงล่ะ
โอ้โหเกินวายุโอ้โห
ไง
โอ้โหเกิน
บอกแล้วสิบสองนู่นไงก็สิบสอง
วายุดูได้ไงวะ
โอ้แรงนะได้ครับ
อ่า
โอ้ nice nice thank you.
เรา
พี่บุญอะไรอ่ะ สามสิบห้า
เอ้า
เอาอะไรเนี่ย
เท่ากันเท่ากัน
หัง หังวะ
โอ้
อยู่หัว
fifteen โอเค
พี่บุญเกินไปนะพี่
อืม
มันอยู่ตรงมันเกี่ยวหังกับอะไร หยุดเรื่องสอบไปเออ
ฮะสอบไหน
มันหลุดสอบอาทิตย์หน้าแม่
พี่พี่สอบ
ต้องวันแห่งก็ไม่รู้เกี่ยวหัว
พูดอะไรวะ อันนั้นภาษาอะไรวะ
คุยกับอันนี้ ภาษา ภาษาพื้นบ้านนั่นแหละ
อ๋อ
ภาษาพื้นเมืองอ่ะ
ได้นะ
วายุคนที่ไหนอะ
ไปเมืองใหญ่เลย
คนเหนือไง
มีคน
อ๋อเหนือที่
ตรงไหนอ่ะ มาร์กด้วย
อุ้ยตายละ
บอท
Nice nice
ผมกระสุนผมมีห้าร้อยนัดผมขี่รถ
คนเหนือเขาพูดอันแบบไปไหนเจ้าไหมหรือยังไง
เออประมาณนั้นแหละแต่อันนี้มันเป็นภาษาถิ่นอ่ะ
<laughs> อ๋อ
ใครเป็นคนเหนือครับพี่
เออเลขสามเลขสามคนเหนือ
ฮะ
ไอ้บนเราเราเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรดี
อืม พี่ก็ยังไม่คิดนะ เอาเอาเอายังไงก็ได้
อืม
เอาเอามันแคนนี้ไหมนะ หรือว่าเราจะสร้างแคนแต่เราเลย
ดูดิไม่มีตังค์
แพงนะ พี่บอกเลยสร้าง
สองตี้
อุ้ย before me
ไปอยู่แคนแคนหมู่บ้านผมไหมอ่ะ
ตายนะ
มันเป็นแคนของหมู่บ้านอ่ะ
อืม
มันก็จะมีแต่คนแถวบ้านผมอ่ะ
ได้ได้ได้
ที่เล่นเกมส่วนใหญ่ก็รุ่นพี่เขาอะที่เล่น
เขาพูดไทยได้ไหม
ขับรถล่าเลยไหมพี่ดูจาก
เขาคน
Marked a vehicle.
เขาพูดได้แต่เขาเป็นคนไทยเนี่ยแหละ
อ๋อโอเคโอเค
หรือจะเป็นดราก้อน
ผมบอกเลยนะผมไม่ขับรถเด้อจะขับก็ขับ
Get in the car.
โอเคขึ้นมารถเลย
เอยยู
ผมไม่ถูกกับรถว่ะ
<laughs> อย่าอย่า
แม่งเอ้ยตกรถทุกทีเลยไปไกลๆเลยไม่ต้องมารับผมเออ
เบอร์เบอร์สี่ชื่ออะไรอะ
ชื่อหมีครับชื่อหมี
หมีอ๋อ อายุเท่าไหร่
เพราะเราเคยเป็นเพื่อนกันเปล่า
แล้วนี้ผมก็ขอขอเข้าร่วมทีม
อ๋อเอ้ย
แชทโลกว่ะ
เอ้ย
อ้าวอายุแตกว่ะ
แต่ใครเนี่ย
อยากไปช่วยนะ แต่ไปทันหรือเปล่าวะ
เจ้าข่มยังไงวะทันทันขับรถมาคนนึงไป
นักรบลูกกระสุนอะรู้ไหม
ชนรถชนรถชน
อุ้ยอืมขว้างสโมกไปก่อน
ตายแน่นอนเลยวะ
ไม่ตายไม่ตาย พี่รอชุบอยู่
ตายไม่ตาย
ตายพี่
แต่เบอร์สองโดนเนี่ย
เนี่ยมันยิงมาแล้ว
รอดปะวะ
วิ่งมันวิ่งขึ้นสะพานแล้ว เบรกไม่ทัน
โอ้ไม่ทัน เดี๋ยว
บอกแล้ว
เจอละวิ่งขึ้นสะพานนะ
มาขับรถแล้วมันไปไกลกันอ่ะ โคตรเบื่อเลยแม่ง
เหลือสองรถเนี่ย ตาย
เน็ตปิงหรือเปล่า <laughs> โอ้ยังมีวายุว่าเลย เจอละ
มาพี่บนขับรถมา
นี่นี่นี่ นี่นี่ ตรงไหนนะพี่
ผมไม่ชอบเลยการขับรถเนี่ยแม่ง เอานี้พี่บน
ตรงนี้ก่อนก็ได้ แล้วเข้าวง
เฮ้ย
พี่บุญว่าวเกินพี่ถอดเก็บเสียงออกดิ
โอ้โห
ถอดเก็บเสียงออกถอดเก็บเสียงออกเลย
โอเคว่าอยู่
อืม พี่บนพี่บนหลังหลังที่มันกำลังเดินมาสะพานอ่ะ เดินอ่ะระวังนะ ระวังเดินใต้สะพานดีๆล่ะ เฮ้ยเหี้ย
มันนอนอยู่ตรง
ไปด้านขวาไปด้านซ้ายเราไปด้านซ้ายเรา
ระวังนะ เอาเฮ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
เนี่ยตายยากจัด
กลัวตรงนี้ว่ะมันเข้าตรงนี้
เอาตัวนี้ก่อน ผมไม่ไหว
มันไปหาที่เล่นใหม่พี่หาที่เล่นใหม่พี่บน
หน้าเขาผมมันแบบเนี้ย มองขึ้นหน่อยได้ไหมพี่หน้าเขาเลย ตัวไกลก็วิ่งมาละ
เอาไหม
ตัวไกลตัวไกลเอาตัวไกลก่อนพี่ตัวไกลโคตรโลงเลย
พี่บนหลังเขา
โอ้ไม่รอดว่ะพี่ ไม่ตาย หลังก็เข้านะพี่ระวัง อีกสองตัว
พี่บน เกมนี้ เกมหน้าเราแบน รถนะห้ามห้ามขับรถ
ได้ได้ได้
เมื่อกี้จะขับรถมาช่วยพี่ละแต่มันมันไปชนอ่ะ สวย ตัวเดียว มันอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
อุ้ยตกใจระเบิด
นั่นนั่นสะพานนะพี่
โอ้โห
โอ้โหสองตัว
สองด้วยจริงด้วยไหน อื้อหือตาย
ตายยากไอ้สองตัวเนี่ยยิงมันเมื่อกี้มัน
Your heart is broken. Don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there.